ขาดบ่ซัดมันบ่ดี
ปลาข่อใหญ่
คือแบบ เขียงใหญ่ก็ ใหญ่ก็จริงแต่ก็ไม่คมนะคะ เออได้อยู่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำอาหารจีนนะคะ จะเป็นครั้งแรกที่แบบว่าโอเค ครั้งแรกอีกแล้ว ครั้งแรกหลายคลิปเลย ครั้งแรกที่เราจะทำอาหารจีนให้กับพ่อกับแม่แล้วก็ครอบครัว วันนี้จะทำเป็นเมนูเอ่อ เอ่อ หยีโหกัวนะคะ หรือโหกัวหยีนะคะ ก็คือแบบว่าเป็นซุกี้จีนนะคะ เป็นซุกี้ปลานะ วันนี้เราจะใช้ปลาช่อนนะคะ ทุกคนอันนี้ คืออันนี้เราหั่นแล้วก็แยกแยกเป็นส่วนเป็นส่วนแล้ว อันนี้คือส่วนเนื้อปลานะคะ ส่วนอันนี้เป็นเอ่ออุ้ยขออภัยส่วนเอ่อที่เป็นเอ่อก้างหรือว่าพวกเอ่ออะไร กระดูกปลาน่ะ แล้วก็หัวปลานะคะ ที่ชิ้นใหญ่ ๆนะคะอ่าแล้วก็นี่นะคะ ทุกคนเราก็จะมาให้ดูว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ ถ้าแบบว่า <laughs> ถ้าแบบว่า เพื่อนๆหลาย ๆ คนเนาะก็ชอบในแบบว่าชอบในแบบ เออพูดจีนแล้วอยากทำเตรียมตัวเป็นสะใภ้จีนเป็นอะไรอย่างนี้เนาะเตรียมตัวแบบ เออทำอาหารจีนให้กับแม่สามีทานประมาณนั้นนะนะเออ <laughs> หรือว่าใครที่แบบว่าชอบทานอาหารจีนอยู่แล้วนะคะ อยากจะลองดูเดี๋ยว มาดูคลิปนี้เลย คันยุงกัดนะคะ นี่นะคะคือสิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะ เพื่อนๆนี่นะ อันนี้คือเป็นส่วน <laughs> โอ้ยเสียงลูกมาแล้ว ส่วนเนื้อปลานะคะ ที่เราแล่เป็นแบบแผ่นนี้แล้วนะ ส่วนเนื้อนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบ กระดูกปลาแล้วก็หัวปลานะคะ ที่เราสับเราจะไม่ทิ้งนะคะ ทุกคน นี่นะคะ แล้วก็มีขิงหั่นแว่น กระเทียมหั่นต้นหอมนะคะ เราจะมาหมักปลาก่อนนะคะ ทุกคน อันนี้นะเอาแบ่งใส่ไปเลยเนี่ย อืม อันนี้ก็คือเราจะแบ่งเอ่อหมักคนละส่วน เออถ้วยมันเล็กไปนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราใส่อ่าใส่ในนี้ก็ได้เอา เราหมักใส่ในนี้ก็ได้ เพราะว่ามันมันเล็กไป เราจะเปลี่ยนใส่นะอ๋อคนช่วยถือกล้องก็ไม่มีนะคะ นี่นะคะ นี่ ใส่ขิงลงไปนะ เราจะหมักก่อน เราไม่ได้ใส่หมดนะคะ ไม่ได้เปิด นี่นะคะ ใส่อันนี้ลงไปก่อน โอเคแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ ตัวหมักนะคะ ใส่ซอสหมักใส่อะไร เดี๋ยวเราใส่เหล้าก่อนนะ อันนี้เป็นของสาเกนะคะ ปรุงอาหารนะคะ เราใช้นี้แทนนะ เออ เป็นของญี่ปุ่นใช่ไหมเนี่ย อืม สาเก <laughs> เราก็จะใส่หมักเหล้าก่อนนะ เออ หมักไก่ปลาก่อนนะคะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ใส่เครื่องปรุงด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็จะใส่นี่นะคะ เป็น เอ่อ ซีอิ๊วขาวนะ ซอสปรุงรส ใส่หมักไปก่อน อืม อืม มันเยอะนะ ใส่ไป แล้วก็ซอสหอยนะคะ ก็ใส่ไปด้วยนะ ผงปรุงรส <laughs> ไม่ใช่ ผง เปิดได้วะ ผงชูรสนะคะ ใส่ผงชูรสไม่เยอะนะ อ่ะ ใส่แค่นี้ แล้วก็นี่นะคะ เกลือ ถุงเกลือกระปุกเกลือเราอยู่ไหน โอเค แล้วก็เป็นเกลือนะคะ ไม่พอไม่พอ แล้วปุกเกลือหาไม่เจออ่ะ ใส่อีก เนี่ยนะ เป็นเกลือนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ เราหากระปุกเกลือเราไม่เจออ่ะทุกคน
บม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 เย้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 บมสักสะบมดา กินซะสะลมดุม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะ
เมื่อมันสีแล้วอะ
อืม
น้ำได้หรอวะ
น้ำได้แล้ว มึงดูอย่าปีนอย่าปีน อ้าวหอนจัง ออกออก แล้วเราก็จะใช้มือแบบ คนให้เข้ากันนะคะ ก็จะมีกลิ่นเหล้าอยู่นิดนึง อันนี้คือ เราจะให้มันมีกลิ่นแบบต้นหอมอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็ขิงนะคะ เออ แต่ว่าถ้าเป็นแบบส่วนไอ้เนื้อปลาตรงนั้นก็คือจะใส่ข้าวแป้งข้าวโพดด้วยนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่แป้งข้าวโพดด้วยตรงนี้ คือเราซื้อมา สำหรับ ที่ประเทศจีนนะคะ เขาจะใช้แป้งข้าวโพดแบบผสมอาหาร เยอะมาก แล้วก็ส่วนมากจะใช้เกลือนะคะ ปรุงอาหาร นี่ค่ะ โอเค ใส่นิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะนะ เดี๋ยววางไว้ก่อน อะไรลูก等一下这个好烫等一下นี่นะ เราก็จะบี้อันนี้ให้มันแบบ ออกนี่ ปูเย่าผา ลูกสาวนะ นี่นะ แบบนี้นะคะ ไม่เละหรอกนะคะเพื่อนๆ แต่เราจะให้มันเข้ากันนะคะ เข้าเนื้อหน่อย เราจะพักไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้ หรือพักไว้นานแล้วแต่นะคะ ถ้าแบบว่าเพื่อนๆจะหมักเนื้อ เออ หมักเนื้อปลาไว้ก่อน แล้วก็ ทำ ตอนเย็นก็ได้ประมาณเนี้ย แช่ตู้เย็นไว้ก็ได้อย่างเงี้ย ทำพรุ่งนี้ก็ได้ มัน มัน มันไม่เสียนะคะ มัน มันรสชาติจะยิ่งแบบอร่อย แบบนี้นี่ โอเคนะ โอเค เราหมักเสร็จแล้ว อันนี้หมักแล้ว
มาแล้วไม่หรอก
还没好，还没好。还没好，等一下。เคยดูในหนังใช่ไหม ทีนี้เราก็จะล้างผักนะคะทุกคน ล้างผักที่จะใส่กับหัวกัวเรา เอ่อ ปกติแล้วอะถั่วงอกอันนี้นะคะ เขาจะใช้เป็นถั่วงอกอ่าถั่วเหลือง แต่ทีนี้ก็คือว่าที่บ้านเราไม่มีในแมคโครเรามันมีอ่าถั่วงอกถั่วลิสงนะ เราก็เลยเอามาใช้ก่อน เดี๋ยวชิมล้างชิมก่อน แต่น่าจะใช้ใช้ได้ อร่อยกว่าถั่วงอกเล็ก จริงๆมันก็ใช้ได้แหละ เออแล้วแต่คนชอบนะ อยู่ไกลๆ
ให้เห็นนี่เนาะ
อย่า กระโพดพ่อดักค่ายเป็นอยู่บอกกล้องนี่ อร่อยอยู่นะ ทุกคน คือถั่วงอกถั่วลิสงคืออร่อย มันด้วย เอออร่อยอ่ะ
อันนี้คือคนป่าเหรอ มี
เออ อืมใช้ได้ใช้ได้ อร่อยกว่าไอ้ถั่วลิสงถั่วเหลืองอีกอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อผักชีมาใส่ด้วยนะ อ่ะ แล้วแต่ความชอบ ถ้าเพื่อนๆชอบกินนะผักอะไรก็ใส่ได้นะคะ แต่คนจีนก็จะมีแบบว่า ผักอันนั้นกินกับอันนี้ก็ไม่อร่อยอย่างเงี้ยต้องแบบผักอันนี้อันนี้เท่านั้นเท่านั้นประมาณเนี้ยค่ะ
อืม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  เตรียมตัวหน่อย
กูเมื่อย เดี๋ยวล้างไว้ ถ้าสี่โมงแล้วก็ทำเลยเนาะ
อุ้ยหาโมงพุ่นละ
ห้าโมงเลยเหรอ กินค่ำจัง ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการ ทำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันพืชใส่ก่อน แล้วก็ผัดซอสก่อนนะคะ เอาอย่าบอกเดี๋ยวว่าน้ำมันพืชบ่มี
โอ้งั้น
เอามีด้วยล่ะซื้อมาอยู่ว่าไป เนี่ย อันนี้มันแห้งก่อนนะ โอ้ย กระทะยังไม่แห้งก็ใส่น้ำมันพืชลงไป โอ้ กระทะบ่แห้งใส่น้ำมันพืชลงไป อืมอืม
เดี๋ยวขวดน้ำมัน
เอาไม่เห็น เห็นผลน้ำมัน เดี๋ยวเราใส่อันนี้ลงไปก่อนขิง ผัดให้หอมก่อน แล้วก็กระเทียมนะคะ ใส่ซอสหม่าล่าลงไป เผ็ดนะเนี่ย พอปะพอแล้วเดี๋ยวมันเผ็ด ผัดให้หอมก่อนนะ จริงๆแล้วมันต้องเป็นซอสหม่าล่าที่เป็นก้อนๆนะคะ อันนี้หอมอ๋อใส่นี่ไปด้วย ใส่นี่ลงไปก่อน ไปทอดมันก่อน ใช่ เอาส่วนหัวกับส่วนตัวมันลงก่อนนะคะ หอมมาแม่
อืมโอเค
แม่ชิมมึงเหรอดูเจ๊เจ๊ แต่ว่าอันนี้มันสิเอาบอก รสนี้ก็โอเคอยู่เพราะว่ามันหวาน มันหวานนิดนึง แตะเลย เห็นปะ อันนึงหันมีแต่หมาล่าแม่กินไม่ได้หรอกคิดว่าเขาเลยเอาอันนี้ แต่คันก็ต้อง คัน อืม เอาน้ำ โอ้ เอา พ่อก็น่า อยากมันหล่น จะเป็นอันนี้นะคะ มีสองอัน มีร้อยสิบเก้าแล้วก็ร้อยยี่สิบนะคะ เอ่อสำหรับรสนี้เราชิมดูเมื่อกี้มันจะเป็นรสหม่าล่าแบบแรงมากเลย มันจะแบบลิ้นชาเลยส่วนอันนี้ก็น่าจะคนไทยชอบนะ เพราะว่ามันมีแบบเอ่อหวานนิดนึงอ่ะ ก็เลยใส่อันนี้ไม่อยากให้มันเผ็ดมาก เพราะว่า คนไทยกิน <laughs> ยังไม่ชินกับหม่าล่านะคะ เราจะชิมดูก่อนนะคะว่า ซอสที่เขาปรุงมาเนี่ยมันแบบเข้มข้นไหม ถ้ามันแบบจืดไปเราก็จะปรุงรสด้วยนะคะ อืม ได้อยู่ เพราะว่ามันมีซอสที่เราหมักปลาน่ะ คือเราเทลงไปด้วยอะค่ะ พอดีเลย เราคิดว่าเราจะเติมไอ้นี่ลงไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันแบบมันชาๆก็เติมไปนิดนึงนะคะ ไม่เติมเยอะเดี๋ยวกลัวเขา อ่า เขากินไม่ได้ โอเค เติมไปแค่นี้แล้วกัน
เจ้าของเขาเป็นอย่าง ตุ๊กตา
อย่าคนแรงนะคะเดี๋ยวเนื้อมันเละ
กูสิไปอัน พาอีปามไปอันนั่น
ตักดีๆก็ไม่มีแล้วนะแล้วก็ใช้ <laughs> ที่กองประเด็กเราเด้อ เราตักเนื้อมันออกมาก่อนนะคะ มาพักไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาส่วนตัวตรงท้องเนื้อที่เราแล่ชิ้นเล็กๆไว้อะค่ะ ลงไปใส่นะคะ ลูกมือ จับกล้องให้ไม่มีนะคะ เราก็เลยต้องทำเองนะคะ ใส่แบบนี้นะคะ น้ำเดือดๆเนาะหอมมากทุกคน คืออร่อยกลมกล่อมมากเลยอะน้ำเดือดก็เทใส่หม้อรวมกันได้เลยนะคะ และอันนี้เราจะไปตั้งเป็นหม้อไฟนะคะ เราก็กินแบบสุกี้ธรรมดาเราเลยค่ะ ก็อยากกิน แต่ว่าคนจีนก็คือว่าจะกินเนื้อปลาให้หมดก่อน แล้วทีนี้พอมันมีเหลือเนื้อน้ำซุปใช่ไหม เขาก็จะเอาผักอันอื่นมาใส่ แล้วก็ลวกกินนะคะ อาจจะมีเนื้อสัตว์อย่างอื่นแบบเนื้อหมูหรืออะไรเงี้ย เอามาใส่ลวกได้เพิ่มเติมอีกนะคะ แล้วแต่เราชอบเลย เดี๋ยวเราจะใส่นี่ลงไปก่อน ใส่ไปวางนี้ พอมันโดนน้ำร้อนมันก็จะลวกสุกไปอีกค่ะ ใส่แค่ครึ่งเดียวก่อน แล้วต่อไปเราค่อยแบบ อืม อยากกินเพิ่มก็ลวกใส่นะคะ โอเค เรามาเทใส่เลย เอา โอ้โห อู้นี่เป็นไงล่ะ น่ากินใช่ไหมล่ะ เลิศ หม้อไฟจีนของเรา เสร็จแล้วค่ะ และเราก็จะเอาไปตั้งใส่หม้อไฟเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือถ้าเพื่อนๆชอบผักแบบกินกับผักอะไรก็ใส่ไปได้เลยนะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบประมาณเนี้ย ถ้าเอาแบบเห็ดหอมมาใส่ด้วยก็ยิ่งอร่อยนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้ อันนี้คือเป็นซอสที่เราจะกินกับหัวกัวนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเนยถั่วใส่เนี่ยจะยิ่งอร่อยมากเลยเอาจริง อันนี้คือเรื่องจริง นี่คือแบบว่า คนจีนอะนะเขาจะชอบใส่แบบเนยถั่ว เราทำแบบผสมใส่ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เพราะว่าก็คือว่าพ่อแม่เราน้องๆอะไรหลานๆคือมันปรุงไม่เป็นน่ะ ก็เลยแบบปรุงสำเร็จให้เขาไปเลย แล้วก็ตักกินแล้วก็เราจะกินกับเอ่อน้ำจิ้มน้ำจิ้มเอ่อซุกี้ธรรมดาก็ได้เลยนะเพื่อนๆคือแบบว่าชอบแบบไหนก็กินแบบนั้นเลย เอามาปรับกินกันนะ อันนี้จะมีพริกสด ต้นหอม ต้นหอมอ่าผักชีซอย กระเทียมซอย แล้วก็น้ำมันงา ซอสเปรี้ยว ซีอิ๊วขาว เกลือนะคะ ใส่ในนี้นะคะ เน้นว่าถ้าเพิ่มเนยถั่วจะยิ่งอร่อยมากขึ้น อร่อยเป็นร้อยเท่าเลยโอเคไหมอืม เริ่มแล้วนะคะ กินหน้าบ้านเด้อมื้อนี้
กินหลังบ้านบ่ได้มีคอกไก่
เอ้ย
กินกินหลังบ้าน
ดูดูมันจะนะเอาโอ้ยเนาะลูกนี่ก็ได้ เป็นยังไงรสชาติแม่แซ่บบ่
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ลูก
เอาหนึ่งห้ามไปซะ
แม่ยังมีแต่เพชร
เอาเธอน่าจะกลับมาหนึ่งห้ามไปซะ
หนึ่งห้า ทำเป็นจ้ะ
เออเจ้าพวง
ว่าขี้เดียดกินเด้อเออ
สวัสดีค่ะทุกคน ถึงเวลาการกินแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตการกินอาหารจีนกินยังไงให้อร่อยนะคะ
เว้ย
ต้องกินจังซี่กินกับตะเกียบ นี่นะ นี่นะ
ลืมมาเร็วมา
นี่นะคะ
มา
กั้ง
อ่ามึงนี่เป็นกันไกลลาเป็นข้อ
กินด้วย
เออมา
การใช้ตะเกียบ กินอาหารจีนไส้ซ่อนกับบะแซ่บด้วยจ้ะ
เดี๋ยวไม่ได้ เพราะว่า
อีกคำหนึ่ง
รสชาติมันก็คือกันนั่นแหละ
อืมแบบบ่คือกับ
คือกันอย่ามาเถียง
พอแล้วพอแล้ว
เป็นหน้าดีๆเด้อ
<laughs> ฉันถ่ายฉันอยู่
แม่เมื่อนี้นางนอนนะแม่เด้อ
เอา
ตัวว่าได้ให้นาง
อย่าเฟียเดี๋ยว
เพื่อหนังนะสิ
แซ่บมาก
บอกให้แม่
เจ้าเขาจะออกปลาสะโดเฮ็ด
เขาเอาบัญชีให้และบ่เงินพิเศษเขาจะเอาไปประทุนหยัง
อืม
เราเชื่อ
ตอนนี้ปลาเรากินหมดแล้วนะทุกคน <laughs> เราก็จะเป็นแบบขั้นตอนการใส่ผักอ๋อเขาถ่ายเขาถ่ายกล้องหน้าอยู่
มานี่
มันคือบอกออกเมื่อบ้าน
อย่าว้าว
เมื่อบ้านบ้านอื่นเขาออกเลย
เกลี้ยงแซ่บบอกกัปตัน
แซ่บ
อยากกินอีกบ่
กินเยอะ
เออเทื่อหนาเนาะเฮา
กินทอดไข่กินอันนั้นก็
เอาบอกอันบอกบ๊ายบายก่อนเร็วอันนะปิดปิดคลิปดู
บ๊ายบาย
เออวันนี้วันนี้วันนี้ทานอะไรสุกี้จีน
สุกี้จีน
มาดู หยีหัวกัว
อะไร
เอาเอาจะทายเอามาทายน้ำมาทายน้ำอ่านอ่านไหมวันนี้เราทานอะไรหยีหัวกัว
ยี่หูกัว
好吃吗？
好吃吗？
好吃，
好吃，
太好吃啦！
太好吃了，
<laughs> 太好吃啦！ <laughs> อร่อยมากเอาเอาขอบคุณครับเร็วๆขอบคุณครับที่รับชมคลิปเนี้ยเร็วโอ้โหอ๋อกินอะไรลูกเอองั้นเราขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกที่ติดตามนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน อี พี หน้านะคะ แล้วก็เราจะมาทำอาหารจีนอะไรให้ทุกคนดูแล้วก็ทำตาม เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ